พระองค์เดินเลียบแม่น้ำใหญ่นั้น ขึ้นไปอีกประมาณ 20 กิโลเมตร เข้ามาใกล้กับชุมชนที่ติดกับแม่น้ำเนรัญชราแห่งหนึ่ง จุดที่ชุมชนนี้ตั้งอยู่ เป็นจุดที่มีแม่น้ำอีกสายหนึ่งไหลมาบรรจบ ซึ่งตอนนี้ มีชื่อว่าแม่น้ำจำปา ที่นี่จึงมีลักษณะพิเศษ คือมีหาดทรายเหลืองนวลขนาดใหญ่ ช่วงหน้าแล้งจะเป็นสันดอนทรายกลางแม่น้ำปรากฏขึ้น ชุมชนนี้จึงเรียกตัวเองว่า อุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งหมายถึงหมู่บ้านที่มีทรายงาม จุดที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ คือเย็นวันอังคาร ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา ก่อนพุทธศักราช 46 ปี อากาศวันนั้น กำลังเย็นสบาย มีสายลมพัดอ่อนๆ ภาพของพระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้า ปรากฏเป็นภาพสุดท้าย พระองค์รู้สึกถึงความปลอดโปร่ง เนื้อตัวเบาสบาย เหตุเพราะกำลังเดินจากการอาบน้ำ ที่แม่น้ำเนรัญชรา หรือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ระหว่างที่เดินมาได้ครึ่งทาง หรือประมาณ 300 เมตร ก็เจอกับพราหมณ์ดาบสคนหนึ่งกำลังหอบหญ้าแห้ง เพื่อใช้สำหรับปูรองนอน ซึ่งบริเวณนั้น ก็มีดาบสคนอื่นๆมาใช้พื้นที่ ในการปลีกวิเวกเช่นกัน เพราะมีความสงบร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ใกล้กับแม่น้ำและใกล้ชุมชน แต่เมื่อพราหมณ์คนนั้นเห็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เกิดความประทับใจ ในรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณ ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไป เมื่อเห็นดังนั้นแล้ว โดยไม่รู้ตัว เขาจึงนำหญ้าแห้งที่ตนหอบมาเพื่อจะใช้ปูนอน มอบแด่พระองค์ไปทั้งหมด โดยลืมไปว่า ตนเองก็ต้องใช้ปูรองนอนคืนนี้เหมือนกัน เมื่อพระองค์เห็นว่าเป็นความประสงค์ของเขา จึงรับเอามาเป็นที่รองนั่ง บนเนินดินใต้ต้นโพใหญ่ เป็นสถานที่ที่พระองค์ใช้พักแรม หลังจากปูหญ้าที่ได้รับมาแล้ว พระองค์นั่งลงในท่าขัดสมาธิ เนื้อตัวที่สะอาดสะอ้าน บวกกับกลิ่นหญ้าแห้ง ที่เพิ่งปูใหม่ๆ ผสมกับสายลมที่พัดเอื่อยๆ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม ประสาทสัมผัสของพระองค์รับรู้ถึงความเป็นธรรมชาติรอบตัวอย่างชัดเจน จนทำให้สามารถดำดิ่งสู่ความสงบ เกิดเป็นสมาธิจดจ่อได้อย่างง่ายดาย มีจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับตนเองแบบไร้การเพ่งได้อย่างเป็นธรรมชาติ แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จากนั้นพระองค์ก็ตั้งจิตอย่างแน่วแน่ว่า ค่ำคืนนี้จะดำรงอยู่ในสภาวะแบบนี้ตลอดทั้งคืน เพื่อเป็นปัจจัยให้พร้อมสำหรับการได้พบสัจธรรม และพระองค์ก็ตั้งคำถามขึ้นในใจเป็นครั้งแรกว่า ฉันจะสามารถเข้าถึงสัจธรรมนั้นได้อย่างไร จู่ๆก็มีคำตอบขึ้นมาว่า ขอเพียงเธอรู้จักฉัน เพราะฉันอยู่กับเธอมาตลอด พระองค์รู้สึกแปลกใจกับคำตอบที่ผุดขึ้น เพราะปกติจะทรงจดจ่ออยู่กับลมหายใจจนนิ่งสงบ และพยายามข่มไม่ให้ความคิดในเรื่องราวต่างๆ ที่จะมาปรุงแต่งเกิดขึ้น และที่ผ่านมาก็ไม่เคยตั้งคำถามอะไร เพราะไม่รู้จะถามไปทำไม เนื่องจากอยู่คนเดียว แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ ทำไมพระองค์ถึงตั้งคำถามนั้น แล้วก็มีคำตอบผุดขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ พระองค์จึงตั้งคำถามต่อไปอีกว่า สิ่งที่ปรากฏในความคิดของฉันคือสิ่งใด คำตอบก็ผุดขึ้นทันทีว่า ฉันคือจิตพุทธะ ฉันคือต้นกำเนิดของดวงจิตของเธอ หากเธอสงสัยสิ่งใด เพียงถามฉัน ฉันก็จะมีคำตอบให้เธอ เสียงในความคิดผุดขึ้นอีก จิตพุทธะอย่างนั้นหรือ แล้วจิตนี้อยู่ที่ไหน พระองค์ถาม ฉันอยู่ในจิตของเธอ ฉันอยู่ในตัวเธอ ฉันคือเธอ จิตพุทธะตอบ ถ้าจิตนี้อยู่ในตัวข้าแล้ว ทำไม ที่ผ่านมา ข้าถึงไม่เคยรู้จักมาก่อน พระองค์ถาม เธอเคยตั้งใจที่จะรู้จักฉันไหมล่ะ เธอมัวแต่มุ่งหาสิ่งภายนอก ค้นหาว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง เธอรู้ไหม ตราบใดที่เธอยังพยายามเสาะแสวงหาจากภายนอก เธอจะไม่มีวันรู้จักฉัน เพราะฉันอยู่ในจิตของเธอ เพียงแค่เธอตระหนักรู้ว่า เธอเป็นฉัน เพียงแค่เธอหวนกลับมาหาฉัน เธอก็จะรู้ทุกสิ่ง จิตพุทธะตอบ จะให้ข้าเชื่อได้อย่างไรว่า นี่ไม่ใช่ความคิด ที่ข้ามโนขึ้นมาเอง พระองค์ถาม เธอลองถามในสิ่งที่เธอสงสัย และไม่เคยได้รับคำตอบมาก่อนดูสิ หากคำตอบที่ได้ เป็นที่พอใจสำหรับเธอ แสดงว่าคำตอบนั้นไม่ได้มาจากเธอ จิตพุทธะตอบ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เริ่มตั้งคำถามทีละคำถาม และได้รับคำตอบกลับมาทีละคำตอบเช่น อะไรคือปัจจัย ที่ทำให้สามารถสื่อสารกับจิตพุทธะได้ อะไรคืออุปสรรค ที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถสื่อสารกับจิตพุทธะนี้ ทำไมถึงมีการเกิดแก่เจ็บตาย กรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีกระบวนการทำงานอย่างไร ฉันเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม และจะต้องไปที่ไหน และอีกหลายคำถาม เมื่อพระองค์ได้คำตอบแล้ว ก็เกิดคำถามใหม่ ที่มาจากคำตอบต่างๆ ที่ได้รับมานั้นเช่น เมื่อรู้ว่ากรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีกระบวนการทำงานอย่างไร จึงเกิดคำถามต่อไปอีกว่า ถ้ากรรมมีการเวียนว่ายตายเกิด และมีภพชาติ แสดงว่าเราสามารถ รู้อดีตชาติของตนเองได้ใช่ไหม แล้วอดีตชาติของเราเคยเป็นอะไรมาบ้าง ทำอย่างไร เราถึงจะออกจากวงจรแห่งกรรมนี้ได้ พระองค์ได้ใช้เวลาในการถามตอบกับจิตพุทธะภายในของตัวเองอย่างเพลิดเพลิน และจิตนั้น ก็ตอบทุกคำถามได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ถามจนไม่รู้จะถามอะไรอีกแล้ว พระองค์คิดอย่างไร ก็คิดไม่ออกว่ายังสงสัยเรื่องอะไรอีก เวลาล่วงเลยไปจนถึงประมาณตีสี่กว่า และในความเงียบสงัดนั้น จิตพุทธะก็ตั้งคำถามกลับต่อพระองค์ว่า เธอแน่ใจหรือยังว่าคำตอบที่ได้มานั้นไม่ใช่มาจากความคิดของเธอ จิตพุทธะถาม ข้าแน่ใจเพราะบัดนี้ข้าไม่มีอะไรจะถามอีกแล้ว เมื่อไหร่ที่ข้าจะตั้งคำถาม เมื่อนั้นข้าก็รู้คำตอบ ข้าจึงไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามอีก พระพุทธเจ้าตอบ เธอรู้ไหมว่าขณะนี้เธอคือใคร จิตพุทธะเริ่มตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้า ข้าคือผู้รู้แจ้ง พระพุทธเจ้าตอบ ใช่แล้ว แล้วเธอคิดว่าบนโลกนี้มีผู้รู้แจ้งอย่างเธออีกไหม จิตพุทธะถามต่อ ข้าไม่แน่ใจ แต่คิดว่าต้องมีคนอื่นอีกแน่นอน พระพุทธเจ้าตอบ ถูกต้องแล้ว มีผู้คนมากมายที่สามารถสื่อสารกับฉันได้ จนเขาได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้แจ้ง นับจากนี้ เธอปรารถนาที่จะเป็นผู้รู้แจ้งไหม จิตพุทธะถาม นี่ยังไม่ใช่สภาวะสูงสุดอีกหรือ พระพุทธเจ้าถาม สูงสุดแล้วแต่ไม่ถึงที่สุด ส่วนใหญ่ผู้ที่เข้าถึงสภาวะแห่งการรู้แจ้งนี้ คือสามารถเข้าถึงปัญญาของฉัน สามารถไขปัญหาจากความสงสัยได้ สามารถเขียนตำราสอนศาสตร์ต่างๆได้ สามารถสร้างความรู้ที่เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมได้ และเมื่อเขามีสภาวะเช่นนี้แล้ว ผู้คนรอบข้างก็จะยกย่องสรรเสริญว่าเขาคือผู้มีปัญญารู้แจ้ง แต่เมื่อฉันถามพวกเขาว่า ต้องการจะเป็นมากกว่าผู้รู้แจ้งไหม คือให้เขาช่วยบอกวิธีการเข้าถึงความรู้แจ้งนี้กับผู้คน พวกเขากลับปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น เนื่องจากเมื่อพวกเขาสอนให้ผู้คนเข้าสู่สภาวะรู้แจ้งเช่นนี้แล้ว ผู้คนก็จะรู้ความจริงว่าทุกคนเป็นเหมือนพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจะทำให้เขาสูญเสียการยกย่องสรรเสริญ และไม่มีใครศรัทธาพวกเขาอีกต่อไป จิตพุทธะตอบ ข้าเลือกที่จะเป็นมากกว่า ผู้รู้แจ้ง พระพุทธเจ้าตอบทันทีโดยไม่ลังเล